สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ นี่เห็นไหมคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรานำสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้ สดับรับฟังแล้วกันเนาะผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กนะคะ นี่คือ ใบสาบเสือค่ะทุกคนนะหูจักบอเนี่ยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะห้ามเลือดได้ดีทีเดียวนะคะ กับใบสาบเสือเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เขา รู้สึกว่าเขาจะ ขายอยู่นะนี่ดอกของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ว่านี่เป็นสาบอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่สาบเสือนะคะ ดอกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะตระกูลเดียวกันค่ะ แต่ต้นจะเล็กกว่าแล้วก็ จะค่อนข้างมีกลิ่นที่ ตัวใหญ่เนี่ยสาบเสือตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่ค่ะ แต่ดอกที่ถือเมื่อกี้นี้นะคะค่อนข้างที่จะมีกลิ่นฉุนมากถึงมากที่สุดเลยนะคะที่เป็นดอกๆนะนี่ก็ยังไม่เป็นดอกนะคะนี่เวลาใช้ก็จะย่องย่องย่องนะ แผลสดเนี่ย เอาโปะแผลสดเอาโปะ น้ำร้อนลวกพวกนี้นะคะ สมัยก่อนค่ะภูมิปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่มันก็สิเฮ็ดไว้นะคะถือว่าทีเดียวนะคะสมุนไพรที่ค่อนข้างจะหาง่ายไงสมัยก่อนไม่มีโรงหมอโรงพยาบาลนะคะไปมาหาไปมายากจังซี้นะก็นี่เลยนะคะถ้าว่าเป็นอิหยังหลายเด้น้ำร้อนลวกซื่อๆบาดแผลที่ไม่ลึกประมาณนั้นนะคะย่องๆนะคะแล้วก็โปะไว้นะคะสาบเสือค่ะกับประโยชน์ดีๆนะคะสรรพคุณเด่นๆแล้วก็เนี่ยมีข้อมูล งานวิจัยด้วยนะคะ สาบเสืองานวิโอ้ยกินมาหอดพีเลย <laughs> มันติดมือมาที่ได้บุนะสาบเสืองานวิจัยและสรรพคุณตั้ง 23 ข้อเลยนะคะ มีหมาหลง มีผักคาดนะคะ มี บ้านร้าง มีดงร้าง มี หญ้าเสือหมอฝรั่งเหาะ โอ้ ชื่อเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ภูมิภาคที่เขาจะเลือกเอานะคะ ถิ่นกำเนิดของสาบเสือนะ จัดเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ทวีปอเมริกากลาง จากนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วทวีปอเมริกาตั้งแต่ทางตอนใต้ของฟลอริดาจนถึงพื้นที่ตอนเหนือของอาร์เจนตินาสำหรับในทวีปเอเชียสาบเสือถูกนำเข้าสู่ประเทศอินเดียโดยการปะปนของเมล็ดสาบเสือติดมากับเรือสินค้าประมาณค.ศ. 1840 จากนั้นจึงมีการแพร่กระจายสู่อ่าวเบงกอล พม่า และไทยจนในปัจจุบันมีการกระจายพันธุ์เป็นวงกว้างทั่วเขตร้อนของทวีปเอเชียในประเทศไทยสามารถพบได้ทั่วไปนะคะของทุกภาคนะทุกบริเวณด้วยนะคะก็สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศนะคะบริเวณที่รกร้างนะคะป่าแล้วก็ตามป่าชายเลนด้วยนะคะมันหกกามันก็สิปลิวมาดอกมันก็สิปลิวมาเสียนะคะสรรพคุณของ สาบเสือนะคะ แก้ผมหงอกได้น้ำนะคะแก้ผมหงอกทำให้ผมดกดำปะนะคือตัวล่ะกำจัดปลวกไล่แมลงนะคะเอานี่ไปทิ่มไว้นะปลวกขึ้นเฮี้ยนนี่นะคะ เอาไปกำจัดเนี่ยยองยองยองแล้วก็ไปเทหาดเลยบ่แก้พิษน้ำเหลืองแก้ถอนพิษเนี่ยตาฟางริดสีดวงใช้แผลสดนะสมานแผลใช้เป็นยาแก้ปวดท้องแก้บวมแก้หนองเจ็บคอกระหายน้ำชูกำลังแก้ไข้แก้ร้อนในบำรุงหัวใจห้ามเลือดชูกำลังอ่อนเพลีย ปัสสาวะขัดด้วยนะจ๊ะรูปแบบและขนาดวิธีใช้นะคะก็ นะเยอะแยะมากมายเลยนะคะลักษณะทั่วไปของสาบเสือนะจะเป็นอวัชพืชนะคะประเภทไม้ล้มลุกมีต้นสูงประมาณก็สูงเติบอยู่นะ 1-2 เมตรนะแต่กิ่งก้านสาขาไปนะฮะตั้งแต่ระดับต่ำจนดูเหมือนทรงพุ่มนะคะกิ่งก้านแล้วก็ลำต้นนะค่อนข้างเป็นเหลี่ยมนะคะนี่แหละตามที่เห็นเลยนะคะยัง อ่อนมีสีเขียวนะคะแต่หากแก่จัดก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเปาะง่ายนะคะแล้วก็ปกคลุมไปด้วยขนนุ่มๆขนอ่อนๆของเขานะคะใบสาบเสือใบเดี่ยวนะคะข้ามเป็นคู่นะตามนั้นเลยนะคะสลับกันไปสลับกันมานั่นแหละนะคะดอกของสาบเสือก็จะเป็นช่อกระจุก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 นะคะเหนียวจะเป็นช่อที่ค่อนข้างจะกระจุกกว่านี้ด้วยนะคะ ผลของสาบเสือก็จะแห้งนะคะเป็น ขนาดเล็กเป็นรูปร่างคล้าย รูปห้าเหลี่ยมเคยเห็นไหมอ่ะ เมล็ดของเขานะคะการขยายพันธุ์ก็จะไปแบบรวดเร็วมากเลยนะคะเขาขายด้วยนะทุกคนเนี่ยขายตั้ง200กว่าบาทนะรากก็จะมี ประโยชน์อีกนะคะเขามีประโยชน์ทั้งต้นทั้งรากเลยนะทุกคนตามที่ เล่าไปเมื่อต้นคลิปนั่นแหละนะคะสาบเสือจัดเป็นพืชล้มลุกต่างถิ่นที่สามารถแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วเนื่องจากเมล็ดมีจำนวนมากและสามารถ ลอยตามแรงลมรวมทั้งยังเป็นพืชที่ทนต่อสุขภาพทุกสภาพได้ด้วยนะคะมีทั้งภาวะแห้งทั้งแล้งทั้งน้ำท่วมนะเขาอยู่ได้หมดนะคะดังนั้นในปัจจุบันจึงยังไม่มีการนำมาเพาะปลูกนะคะแต่จะขยายพันธุ์ได้เองอย่างรวดเร็วในป่าธรรมชาตินะคะแล้วก็สามารถพบได้มากนะคะตามธรรมชาติทางที่รกร้างว่างเปล่าและก็เชิงเขานะคะนี่คือนะคะสาระดีๆประโยชน์จากสาบเสือเอามาเล่าสู่ฟังแบ่งปันนะทุกคน